คิม
นี่คุณคุยงานเสร็จแล้วเหรอ
ยัง นายยังไม่นอนเหรอ
อ๋อ ยังอ่ะผมก็ นั่งดูหนังดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยอ่ะ
รอฉันอยู่สิ
เปล่าผมไม่ได้รอผมก็ จะไปนอนแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปนอนแล้ว
ไปนอนไหมล่ะเดี๋ยวฉันไปส่ง
อ๋อไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมไปเองได้ คุณจ้องผมขนาดนี้เนี่ย คุณไม่สิงผมเลยเหรอ
คิม ฉัน ขอกอดนายหน่อยได้ไหม
จะกอดก็กอดเดี๋ยวคุณถามอยู่นั่นแหละ
ถึงฉันจะขออนุญาตนาย นายก็โมโหฉันอยู่ดี
ไปคุณปล่อยได้แล้ว ผมจะขึ้นไปนอนแล้วไปทำงานได้แล้วไป
ไปส่งฉันหน่อยได้ไหม ที่รถนะ
คุณก็เดินไปเองไม่ได้เหรอเนี่ย
ก็ฉันอยากให้นายไปส่งนี่
คุณก็ปล่อยมือผมก่อนสิ ผมเดินไปเองกับผมได้
จะบอกอะไรให้นะ จะให้ฉันอุ้มนายไปเนี่ย ฉันก็ไหว
คุณไม่ต้องมาทำอะไรแบบนั้นเลยนะ อย่า อย่า ปล่อย
แล้วก็ พี่ว่าเราอ่ะ อย่าไปสนิทกับเพื่อนคนนี้ให้มันมากนะก็ดีนะ
ทำไมเหรอครับ
ไม่มีอะไร พี่คงคิดมากไปเอง
ครับ ผมก็เชื่อใจพี่คมอยู่แล้ว
เรื่องอะไร
ก็เรื่องของเราไง ก็หลานหลับแล้วอะ
อะไรของมึงเนี่ย
เออ ครับ กูรักมึงนะอิน
กูก็รักมึงเดย์
ต้นจ๋าวันนี้ซีรีส์เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนจนมาถึง EP สุดท้ายนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นงานที่มาดูด้วยกันเป็น EP สุดท้ายก่อนที่จะดู
ใช่
EP จบวันพุธนะฮะก็ขอบคุณมากที่ซื้อบัตรเข้ามาเยอะนะครับผม
กี่คนคะวันนี้แฟนคลับ
600 คนที่นั่งแต่ว่าไม่รู้เขาบอกว่าเกือบเต็มน่าจะประมาณนั้นนะแต่ไม่ถึง
เออ
600 น่าจะ 400-500 ประมาณนั้นนะ
รู้ยังของขวัญข้างนอกเยอะมาก
จริงไหมครับยังไม่
จริงเหรอครับ
เขาเตรียมมาให้พวกเราเยอะมากเลย
เห็นเลย
เหรอเห็นว่ามีอีกงานหนึ่งอยู่ข้างๆ
โอ้ยขอบคุณมากครับทุกคน
<laughs> หยอกหยอก
อ่ะต้นความรู้สึกยังไงบ้างวันนี้แบบเดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วครับ
ผมก็รู้สึกแบบว่ามันไวมากครับแล้วก็แบบใจหายว่าเฮ้ยมันจะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ยังไม่อยากให้จบอยากให้แบบว่ายังให้ทุกคนได้เห็นได้ดูกันต่อไปนานๆนะครับก็รู้สึก ประทับใจในทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยที่ทำเรื่องนี้ออกมาให้มันแบบสมบูรณ์แล้วก็ดีที่สุด
ครับ
พี่คมแล้วกันพี่คมจะเรียกในเรื่อง วันนี้มีโชว์ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีความพิเศษอะไรมาเสิร์ฟให้แบบว่าคนที่เขาซื้อบัตรมาชมบ้างลูก
ก็จริงๆพวกเรานักแสดงทุกคนกว่าจะแบบมีงานที่รวมตัวกันได้ครบขนาดนี้ก็ยากแล้ว โชว์ที่ทำมา
คิวเราทอง
ด้วยกันใช่ไม่ขนาดนั้นแต่หมายว่าเป็นโชว์ที่แบบว่านักแสดงทุกคนได้ทำร่วมกันก็หาได้ยากกว่า
ครับ
ต้องพิเศษแน่นอน
ครับ
ตื่นเต้นไหมครับ
โอ้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับเพราะว่าแบบของเราก็มีทั้งร้องมาทั้งเต้นด้วยเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวมีแบบผมพูดได้แบบมีเล่นซีนนิดหน่อยด้วยนะ
พูดได้
ใช่ครับก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ สนุกแน่นอน
เรียกว่าแต่ละคนเตรียมเซอร์ไพรส์มาฝากแฟนๆเลย
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ซ้อมกันหนักครับ
พี่กิ่งเป็นไงวันนี้แบบ เรามีเซอร์ไพรส์อะไรให้เขาบ้างไหมในฐานะนางร้าย
อุ้ยฝากคนอื่นเซอร์ไพรส์แล้วกันวันนี้ขอดูเฉย
หรอเราไม่แบบว่ามาขึ้นโชว์อะไรสักอย่างสักหน่อย
ๆมีหรอมีเปล่าไม่รู้
สรุปไม่ได้คุยกับ
เหมือนคนละงาน
คือเราไม่ได้ซ้อมกันมาถูกไหม
ไม่ได้ซ้อม ไม่บอกไม่รู้
วันนี้ตื่นเต้นแค่ไหนที่จะได้พบแฟนคลับมายุ่นกับต้นละครับ
ก็ตื่นเต้นมากวันนี้น่าจะเป็นวันที่แฟนคลับเยอะมากๆเลย ไม่ใช่แค่พวกเราแบบทุกคนแฟนคลับทุกคนมารวมตัวกันเราก็ซ้อมกันอย่างหนัก 2 วันเลิก5 ทุ่มเที่ยงคืนตลอดเลยครับ ก็เพื่อวันนี้อยากหวังว่าแฟนคลับทุกคนจะแบบปลื้มปริ
happy มีความสุขกัน
ครับ
คู่เดอี EP สุดท้ายเราจะมีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้เขาได้ชมบ้างไหม
ครับก็
เขาให้ตอบไม่ได้ยิ้ม
คือเอาจริงก็ไม่มีเรามา 3 EP แล้วครับ แต่ EP สุดท้ายมีแน่นอนครับเรามาดูว่าดีอีจะมาทำอะไรให้กับคู่กมลคิมดีกว่าครับ
ครับ
มาเขาเรียกว่าอะไรมาดำเนินเรื่องยังไง
ดำเนินเรื่อง
ใช่ครับผม
มีความสำคัญ
ก็มีครับมีแน่นอนครับต้องดูแน่นอนต้องดูคืนนี้ครับมีความสำคัญแล้วก็ดูว่าเราจะมาแบบไหนอะไรเงี้ยมาคู่ไหมหรือมาเดี่ยวเงี้ย
ครับ
จากนั้นให้ยุ่นกับต้นเป็นคนฝากละกันซีรีส์ร้ายนักนะสำหรับตอนจบที่จะได้ชมวันนี้ แต่ว่าก็เดี๋ยวมีวันพุธใช่ไหมครับ
ใช่วันพุธตอนสุดท้ายจริงๆเอาเลย
ก็ขอฝากซีรีส์ร้ายนักนะและของมาเฟียนะครับ วันนี้ EP สุดท้ายนะครับ มาดูด้วยกันทุกคนเยอะๆนะครับผมก็แล้วก็ยังมี
ใครที่ไม่ได้ซื้อบัตรก็ดูวันพุธตอน5ทุ่ม GMM 25ได้ครับ วันนี้มีแฮชแท็กด้วยครับ แต่คงไม่ทันแล้ว <laughs> ต้องถ้าไลฟ์สดก็จะทันแบบแฮชแท็ก Final EP
ใช่ตอนทุ่มหนึ่งนะ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
อินเสิร์ต